สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับ ATube ช่องนี้ช่องเดิมค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชมช่องรวมถึงท่านที่ช่วยดูโฆษณาและคลิปวิดีโอจนจบคลิปให้ด้วย แล้วก็หลายๆท่านที่ช่วยเขียนคอมเมนต์ให้ข้อมูลข่าวสารอัปเดตต่างๆมาให้อย่างมากมายเลย เป็นพระคุณอย่างสูงเลยนะคะ โอ้โห น้องหลิงน้องออมนี่ถือว่าขยันมากเลยนะ จบจากงานหัวหิน เมื่อวานเนอะเมื่อคืนเนาะ วันนี้น้องออมไปโผล่ต่อที่ชาโก้นะคะ ชานมแบรนด์ตัวเองนั่นแหละที่สยาม โอ้โห ทำเอาสยามติดขัดเลยไหมคะ วันนี้ใครทันนะชานมของน้องออมกันมั่ง นะ คุณ CEO มาขายเองเลยนะ พี่สาวจีนอะไรดีใจกันใหญ่ถึงกับเป็นการโอ้อวดเลยว่า นี่ วันนี้ฉันได้ซื้อชานมกับมือน้องออมเลย คือเขาเอาไปอวดกัน เอาไปขิงกันในโซเชียลจีนนะคุณจริงๆ เขาบอกโอ้ยดีใจมากเลย คือเขาก็คล้ายๆกำหนดการเหมือนน้องออมเลยนะ คือเมื่อคืนน่ะ เขาก็อยู่ที่งานหัวหินนั่นล่ะ แล้วพอมานี่ก็ คือคุณเข้าใจป่ะเดี๋ยวนี้ เนื่องจากร้านน้องออมอ่ะ คล้ายๆว่าอยู่ตรงสยามมันใจกลางเมือง แล้วมันก็ตั้งอยู่ตรงนั้นนั่นแหละ ไม่ใช่ pop-up store เหมือนพี่หลิงครั้งก่อนใช่ป่ะ แบบว่า 3-4 วันอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ตั้งตลอด แต่ไม่รู้ระยะเวลาการเช่ากี่ปีอะนะ แต่ก็คือมาเมื่อไหร่ มาเมื่อไหร่ก็เจออะนะ อันนี้ก็เลยจะเป็นหมุดหมายใหม่ หมุดหมายใหม่ที่ว่าพวกแม่ๆชาวจีนเขาบอกกันแล้ว ถ้ามาเมืองไทยเขาจะต้องแวะร้านชานมน้องออม เป็นคล้ายๆที่ปักหมุดอีกแห่งหนึ่งแห่งใหม่ แล้วก็ต้องมาลองชิมชาน้อง คุณก็คิดดูแล้วกันประชาชนชาวจีนทั้งเท่าไหร่ ใช่ไหม แล้วชานมอะไรพวกนี้มันอยู่คู่คนไทยอยู่แล้ว อากาศร้อนๆอย่างเงี้ยใช่ไหม นั่นแหละ นั่นแหละนะคะ เขาก็ต้องมาชิมเดี๋ยวอันนี้ก็ต้องเป็นหน้าที่ของน้องออมที่จะต้องออกรสชาติเพิ่มแหละ มันก็ต้องมีเนาะ ขายร้านพวกนี้อาหารการกินอะไรมันต้องมีแบบว่าเมนูใหม่ๆออกมาตลอด โอ้ยอันนี้ไม่เกินความสามารถน้องออมหรอกค่ะ นะ น้องออมไปโน่นไปนี่แฟนมงแฟนมีตอะไรต่างประเทศเดี๋ยวก็ได้ get idea เดี๋ยวมีรสใหม่ออกมา ใช่ไหมเรื่อยๆนั่นแหละ และสำหรับใครนะคะที่ต้องการมีความช้อปปิ้งนะคะ ความช้อปปิ้งอะไรล่ะเอสำหรับใครที่ต้องการจะช้อปปิ้งนะคะ จาก Shopee อยู่แล้ว สามารถช็อปผ่านช่อง A ได้นะ รู้ยัง ใครดูเวอร์ชันโน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์ค่ะ มันจะอยู่ตรงมุมซ้ายล่างจอ จะมีคำว่าคลิกดูผลิตภัณฑ์ ก็คลิกเข้าไปได้เลยนะ แล้วเดี๋ยวก็จะเจอสินค้าของ A ที่เลือกมาให้ หรือว่าท่านไหนที่ดูผ่านเวอร์ชันมือถือเนาะ มันก็จะอยู่ใต้ล่างคลิป A เองนี่แหละ มันจะมีคำว่า more M O R E หรือว่าเพิ่มเติมคลิกเข้าไปปุ๊บเนี่ยก็จะเจอสินค้าที่ A เลือกมาให้ ไม่ว่าจะเป็น Eucerin Smooth E นะคะ จะบอกเล่าอะไรวันนี้ A ไปห้างใช่ป่ะ Smooth E ก็เริ่มนะ เขาก็เริ่มเปลี่ยนเป็นไทเทลเป็นหัวน้องหลิงน้องออมนะ เกลี้ยงอ่ะ เกลี้ยงอ่ะ เอก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าแบบคนเหมาไปขายดีขึ้น หรือว่าเขาไม่เติมของแต่มันเกลี้ยงอ่ะ ในขณะที่เอก็ดูแบรนด์อื่นแบรนด์อื่นก็พอมีก็ยังมีอยู่อ่ะ แต่ของ Smooth E คือเกลี้ยงอ่ะคุณ โอ้โห แล้วพอออกมาข้างนอกใช่ปะตามท้องถนน เอ้าปะอยู่บนรถเมล์อีก อิชิตันน้องหลิงน้องออม มันชักจะไปทั่วจริงนะคุณ โอ้นะไม่เกิดไงไหวอะไม่รู้จักไงไหวอะก็ต้องรู้จักกันบ้างป่ะนะก็ต้องยินดีกับน้องด้วยอะล่ะ เหมือนเดิมนะ ใครจะช็อปอิชิตันก็มีนะนม Love Oat Milk ของพี่หลิงก็มี CHAGO น้องออมยังไม่มี ต้องไปซื้อที่สยามโอเคป้า แต่อาจจะมีสั่งใน พวกแอปพลิเคชันออนไลน์อะไรอ่ะ มีนะ น่าจะสั่งมี Delivery มี นะ แต่ใน Shopee ยังไม่มี <laughs> ถ้าเมย์ก็จะนะ ก็จะบอกให้ว่าสั่งได้นะ แต่ยังไม่มี อนาคตไม่แน่ โอเคไหม นะ ก็ใดๆอะค่ะ เอาสินค้าที่ท่านแบบว่าต้องการจะใช้อยู่แล้ว แล้วมันหมด แล้วต้องการซื้ออะไรอย่างเงี้ยนะ หรือว่าเสีย นะ เครื่องใช้ไฟฟ้ามีหมด Shopee เก็บโค้ดเก็บอะไรไปนะจ๊ะ ต้นเดือนอย่างนี้เขามีคูปองเกือบทุกวันเลยนะ เอแอบส่อง เอก็สั่งไปเกือบทุกวันเลยเนี่ย มันของมันก็ต้องใช้อยู่แล้วอะนะอะล่ะ ก็ตามกันได้เด้อ ผ่านช่องเอเด้อ คราวนี้คุณ CEO มาเอาทำเอาสยามแตกตื่น หลายคนไปสังเกตอะไรรู้ป่ะ ไปจับสังเกตกางเกงยีนน้องออมบอก นี่มันกางเกงพี่หลิงนี่ เดี๋ยว นี่มันกางเกงพี่หลิงนี่ บางคนก็บอก นี่มันรองเท้าพี่หลิงนี่ คืออะไรน้องออมเขาก็มีของเขาป้า อะไรอะไรก็พี่หลิงป้า แหมน้องออมเขาก็มีนะ มีกางเกง มีรองเท้าของตัวเองเด้อ นะไหนไหนมาดู feedback ชาวจีนกันหน่อยซิเนี่ย คอมเมนต์แรกมาเลย นี่มันกางเกงพี่สาวเธอนี่ บอกไม่นะเธอ น้องออมก็มีแบบเดียวกันนี่แหละ นะ กางเกงของพี่หลิงอาจจะเป็นแบบซิป แต่ของน้องออมอ่ะไม่มีซิปเธอดูดีๆ เอ๊ะ นี่น้องออมใส่รองเท้าของพี่หลิงเหรอ เดี๋ยว อะไรอะไรก็ของพี่หลิงนะ เขาบอกเธอมันเป็นรองเท้าคู่รัก คือน้องอาจจะมีสินค้าแบบว่าเสื้อผ้านะ กางเกงรองเท้าเครื่องประดงประดับแบบเป็นเซ็ตคู่รักเลย เพราะว่าแฟนๆซื้อให้ซะเยอะ ซื้อแบบเป็นคู่ๆอ่ะ เซ็ตคู่รัก มันอย่างเงี้ยนั่นแหละนะ บางคนก็เลยแบบ หลายคนไม่ยอมปักใจเชื่อบอก นี่ไงนี่ไง พิสูจน์แล้วเนี่ย อยู่บ้านเดียวกันเนี่ย อยู่บ้านเดียวกันเนี่ย ใช้ตู้เสื้อผ้าเดียวกันเนี่ย เดี๋ยวเธอ น้องออมก็มีของน้องออมเองนะ ทำไมชอบหาว่าน้องออมใส่ชุดพี่หลิงเนาะ เขาบอกว่าสาวสวยของฉันนะ เขาบอกลุคนี้นะ น้องออมได้ทั้งสวยแล้วก็หล่อเลยนะ เขาบอกโอ้โห คือชาวจีนด้วยกันเองอ่ะ มันมีบางคลิปนะ ก็จะเห็นคนวิ่งตุ๊บตับตุ๊บตับตุ๊บตับ วิ่งตามน้องออมอะไรอย่างเงี้ยนะ ที่สยามเนาะ แล้วก็ตะโกน เอ๊ะ เขาบอกเฮ้ยเกิดเรื่องอะไรขึ้นถ้าฉันเป็นน้องออมฉันก็เดินเร็วๆนะคือหวีหนีอ่ะต้องนึกว่าข้างหลังมันเกิดเรื่องอะไรขึ้นแน่เธอใจเย็นๆก็คือพวกเราเองกันนี่แหละเขาบอกว่าไม่มีใครสู้พวกเราได้เลยในไทย ใครจะไปสู้เรื่องกรีดวีดวายนะกระตู้หูแบบชาวจีนเขาค่อนข้าง เขาก็เป็น extrovert เหมือนกันป่ะคนจีนแบบว่าเปิดเผยมากเลยนะจะวีดวายกระตู้หูอะไรก็แบบก็ไม่อ่ะก็วิ่งตุบตับตุบตับวิ่งตามน้องออม นะคะฮือเลยแหละแตกฮือเรียกว่าอย่างนั้นได้เลยส่วนน้องออมก็บอกน้องออมเดิน แลดูเดินเร็วนะบอก คนจีนด้วยกันเขายังเม้นกันเองเลยเขาบอกว่าเป็นฉันฉันก็เดินเร็วเป็นฉันฉันก็กลัวเหมือนกันแหละเสียงวีดว้ายอย่างนั้นฉันต้องรู้ว่าข้างหลังมันมีเรื่องอะไรแน่เลยนะคะเขาบอกโอ้ยไม่มีชาติไหนสู้ชาวจีนเราได้หรอกเดี๋ยวเขาภูมิใจน่าดูเลยนะในผลงานเขาอะถ้าใครมีดูคลิปนะมันจะวีดว้ายกระตู้หูอะไรกันอย่างเงี้ยนะ เป็นใครใครก็วิ่งเป็นเอก็วิ่งนึกว่าเกิดไฟไหม้เกิดอะไรเขาบอกหลิงหลิงไปไหนอะทำไมไม่มานะมีบางคนก็มาตอบบอกพี่หลิงติดงานจริงเหรอคะ นะเขาบอกว่าอุ้ยเสียงของแฟนๆดูน่ากลัวนะเห็นไหมออมเดินเร็วเลยอะเป็นใครใครก็กลัวค่ะเขาบอกไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเสียงใคร นะเขาบอกคนข้างหลังนี่ตะโกนตื่นเต้นมากมายเลย นะทำไอ คนที่มาดูโซเชียลแล้วได้ยินเสียงเขาบอกเขาก็ขำเหมือนกันเขาบอกตื่นเต้นมากตื่นเต้นมากไม่นึกว่าคุณ CEO จะมาไง อันนี้เขารู้กันมาก่อนไหมคะหรือว่าบังเอิญคุณ CEO มาตรวจเยี่ยมก็เลยเจออย่างนี้ป่ะหรือว่าเขารู้กันเป็นวงในคะแล้วมีคนไปดักรอป่ะ คือถ้าบังเอิญเป็นเซอร์ไพรส์นี่จะแบบเซอร์ไพรส์มากก็น่าตื่นเต้นหรอกเนาะอยู่ดีๆแบบว่าเนาะอยู่ดีก็มาปรากฏตัวอะไรอย่างเงี้ยใครรู้บ้างนะเขามีการนัดหมายอะไรกันไหม อ่ะอีกแล้วนี่บอกอะไรอีกแล้ว นี่มันเป็นกางเกงยีนตัวเดียวกับเจเจนี่ เขาใช้ตู้เสื้อผ้าเดียวกันคือคนที่คอยแก้ตัวตลอดว่าใช้ของคือเขามีของใครของมันของออมก็มีของน้องออมคือแฟนๆชอบซื้อให้เป็นคู่ๆจนตอนหลังขี้เกียจจะตอบค่ะก็เลย เอาเลยเขาใช้ตู้เสื้อผ้าเดียวกันเธอคือไหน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 ฉันก็ขี้เกียจแก้ตัวแล้วอะนะฉันขี้เกียจแบบว่าโอ๊ยต้องมานั่งอธิบายบอกว่าน้องออมก็มีของน้องออมตอนหลังก็เลยแบบว่านะคะ พลอยเป็นไปด้วยเลยค่ะเขาใช้ตู้เสื้อผ้าเดียวกันนะเอาให้มันแบบว่าพายเรือให้มันสุดพายเรือลำนี้มันต้องพายให้สุด เจเจไปอยู่ไหนอะ น้องน่าจะมีติดงานนะวันเนี้ย เอาจริงถึงไม่ติดงานน้องก็คงไม่มาค่ะเพราะว่า ไม่ใช่อะไรนะมันแลดูมันวุ่นวายมันแบบนะมีคนแบบว่าโอ้โหติดตามซะขนาดนี้นะ ขนาดแค่น้องออมคนเดียวยังขนาดนี้ถ้าพี่หลิงมาด้วยเจอคู่นี่แพ็คนะไม่อยากจะคิดเดี๋ยวเขานึกว่าเกิดจลาจลย่อยๆไหนเขาบอกว่า โอ้ยฉันก็เคยเห็นน้องหลิงน้องออมอ่ะไปเที่ยวด้วยกันเดี๋ยวเห็นที่ไหนคะ นะเขาบอกว่าโอ้น่าตกใจเลยนะเสียงอย่างนั้นนี่คือแบบอยากจะฆ่าคนเลยใช่ไหมคือเหมือนมีเรื่องตื่นเต้นแบบฆ่าคนตายอะไรอย่างนี้เลยอ่ะเขาบอกตื่นเต้นเธอตื่นเต้นนะแฟนๆตื่นเต้นที่แบบอยู่ดีคุณ CEO ก็มา เขาบอกงานอีเวนต์อะไรอะเธอแฟนๆที่ตะโกนแล้ววิ่งกันนี่ขยันกันจริงๆเลยนะประมาณดู alert แบบว่าวิ่งวิ่งวิ่งแบบน้องออมมาน้องออมมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เนี่ยมันร้านชานมน้องออมไง นะแฟนๆก็เลยตื่นเต้นกันมากเลยที่คุณ CEO มาตรวจเยี่ยมร้านชานมตัวเองนะก็เรียกได้ว่าเป็นบรรยากาศที่เอามาเก็บมาฝากกันคือเมื่อวานต้องบอกว่าเอเห็นนะมันมี โซเชียลจีนนะเขาพูดถึงเรื่องชานมน้องออมในวันเปิดตัวแรกๆด้วยอ่ะนะแต่เอว่าวันนี้จะมาหาดูเอาหายไปไหนเราก็ไม่รู้เดี๋ยวเอาไว้ถ้าวันไหนเอเห็นนะ เอยังไม่ได้อ่านจริงจังมากว่าเขาพูดอะไรถึงชานมน้องพอดีเมื่อวานทำคอนเทนต์เรื่องหัวหินอยู่พอจะมาหาอีกทีเอาไปไหนซะแล้วเดี๋ยวถ้าเจอเดี๋ยวจะเอามาขยายความให้ในคลิปถัดไปคลิปหน้าๆว่าแบบว่าเขาพูดยังไงถึงชานมน้องออมโอเคป่ะ สำหรับคลิปนี้เหรอ นี่นะ มันมีนะคะวันนี้บ้านน้องออมที่ประเทศไทยบ้านเดี่ยวน้องออมที่ไทยออมกรโฮม TH นะ เขา ออกประกาศนะคะบอกว่า ไข่เจียวออมเล็ตที่รักขอขอบคุณทุกท่านที่คอยอยู่เคียงข้างและสนับสนุนเราเสมอแม้ในเวลาที่เราประสบปัญหาพวกคุณก็ไม่เคยทิ้งเราไปไหน และ เดี๋ยวนะเดี๋ยวอันนี้เขาเขียนถึงบ้านน้องออมที่จีนหรือว่าเขียนให้กับทุกคนเดี๋ยวเอดูแป๊บหนึ่งนะคะ คือบรรยากาศมันก็นะคือเข้าใจเลยว่า งานหลังบ้านอะไม่ว่าจะเป็นบ้านเดี่ยวที่ไหนก็ตามอะมันเป็นงานที่ค่อนข้าง คือทำให้เมนที่เรารักมันดูเหมือนเป็นงานที่แบบ น่าจะสนุกใช่ไหมเพราะว่ามันยุ่งแต่กับเรื่องของเมนที่เรารักแต่พอทำจริงๆมันไม่ใช่แค่นั้นอะ มันมีอะไรหลายอย่างอยู่ตรงนั้นก็คือต้องอาศัย ต้องทนรับแรงกระแทกได้อะแล้วยิ่งเมนคุณดังอะนะมันก็จะค่อนข้างแรงกดดันเยอะ เดี๋ยวเขาเขียนว่าไงเดี๋ยวเอกำลังดูว่า เขา เขียนให้กับ บ้าน เดี๋ยวนะ อ๋อเขียนให้ถึง อันนี้เอาใหม่นะบ้านเดี่ยวน้องออมที่ประเทศไทยนะคะออมกรโฮม TH นะคะหลังอีกหนึ่งหลังบ้านน้องออมที่ไทยเขียนเป็นภาษาอังกฤษว่า Dear Orm's Grand Family ก็คือครอบครัวใหญ่ของน้องออมนะ ขอบคุณนะทุกคนเลยที่คอยอยู่เคียงข้างแล้วก็ support พวกเรามาอยู่เสมอแม้ในเวลาที่เราประสบปัญหาพวกคุณก็ไม่เคยทิ้งเราไปไหน และก็พร้อมช่วยเหลือเราอยู่เสมอด้วย ทางบ้านออมกร ออมกรโฮม TH ก็คือบ้านเดี่ยวน้องออมที่ไทย จะพยายามกลับมาให้เร็วที่สุด เพื่อที่เราจะได้จับมือกันและก้าวไปข้างหน้าด้วยกันอีกครั้ง ขอขอบคุณจากใจจริง คืออะไรเอ ก็คือบ้านเดี่ยวน้องออมที่ไทยบ้านหนึ่งนะคะ ก็คือบ้านออมกรโฮม TH ขอเวลาพักใจพักกายชั่วคราว ก็คือพักร่างนั่นแหละนะคะ แล้วเดี๋ยวเมื่อเวลาพร้อมนะคะ แล้วเดี๋ยวจะกลับมา คือไม่ได้ลาขาดนะ เขาเขียนมาถึงกี่บ้านเนี่ย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 บ้านนะ ออมกรแกรน ออมแกรนแฟมิลี่ ก็คือบ้านเขาเขียนถึงบ้านเดี่ยวที่จีนนะคะ ออมหมามีโฮมก็คือเวียดนามเนอะ ออมกรฮ่องกง แล้วก็บ้านน้องออมที่ไต้หวันนะ มาเลเซีย แล้วก็ออมกรแฟน อันนี้น่าจะอีกบ้านหนึ่งที่ไทยปะนะ แล้วก็ออมการ์เด้นนี่ก็เวียดนาม แล้วก็ออมกร VN ก็เวียดนาม แล้วก็โอ้ไมออมเวียดนามนะ ก็จะมีทั้งจีน เวียดนาม ฮ่องกง มาเล ไต้หวันนะคะ ก็คือบอกกันอะว่าเดี๋ยวฉันจะขอพักร่างพักกาย แล้วเดี๋ยวเมื่อถึงเวลาเดี๋ยวฉันจะกลับมา แล้วก็ออกเป็นแถลงการณ์นะคะ เขียนว่าไงอะเอ เดี๋ยวสักครู่นะ เขาใช้คำว่า official statement นะ ก็คือพอบ้านเดี่ยวที่ไทยเขียนอย่างนี้ใช่ป่ะ ทางออมแกรนแฟมิลี่อะค่ะ ก็คือสำนักงานใหญ่ของบ้านน้องออมนั่นแหละ คือศูนย์รวมทุกประเทศนะ ก็เลยออกแถลงการณ์หลายภาษาเลยนะ หนึ่งในนั้นมีภาษาไทยด้วย ก็คืออันนี้ค่ะ Official Statement นะคะ แถลงการณ์เพื่อการสนับสนุนความต่อเนื่องและความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ถึงชาวไข่เจียวออมเล็ตที่น่ารักทุกคน อย่างที่ทุกท่านทราบกันดีว่า ขณะนี้ทีมงานออมกรโฮม TH ขอหยุดพักชั่วคราวในช่วงเวลาสั้นๆ เพื่อชาร์จพลัง และจัดการสิ่งต่างๆภายในบ้านให้ลงตัว พวกเราขอขอบคุณจากใจสำหรับทุกความทุ่มเท ที่ทีมงานบ้านโฮมได้มอบให้ตลอดมา พวกเขาคือแรงขับเคลื่อนสำคัญที่ช่วยวางรากฐานให้กับชาวไข่เจียวออมเล็ตอย่างมั่นคงและน่าชื่นชม พวกเราขอเรียนให้ทราบว่าแถลงการครั้งนี้ไม่ใช่การส่งต่อความรับผิดชอบ แต่เป็นการสนับสนุนและสานต่อการทำงาน เพื่อให้ทุกอย่างยังคงเดินหน้าได้อย่างราบรื่น ระหว่างที่ทีมบ้านโฮม ซึ่งก็คือเพื่อนของเราทุกคน ขอเวลาพักหายใจสักครู่ ทางเราทีมงานจากออมแกรนแฟมิลี่จะเข้ามาช่วยดูแล และสนับสนุนกิจกรรมต่างๆ ที่อาจเกิดขึ้นในระหว่างนี้ ไม่ว่าจะเป็นการอัปเดตตารางงาน เทรนกิจกรรม หรือเหตุการณ์สำคัญต่างๆ อาจมีบางช่วงที่ต้องปรับตัวเล็กน้อย แต่ขอให้ทุกคนมั่นใจว่า พวกเราทุกคนตั้งใจเต็มที่ ที่จะดูแลและสนับสนุนชาวไข่เจียวให้ดีที่สุด ขอบคุณจากหัวใจที่ทุกคนยังคงอยู่เคียงข้างกัน ด้วยความรักและความมั่นคงที่พวกเราทุกคนมีให้น้องออมเหมือนกัน ด้วยรักและห่วงใย ออมสแกรนแฟมิลี่ลงวันที่ 2 มิถุนายน 2025 เดี๋ยวเอนับบ้านก่อน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นะ ก็จะมีนี่แหละค่ะบ้านหลักๆ ก็ตามที่เอเรียนไปแล้วเมื่อข้างต้นเนอะก็เรียกได้ว่า สรุปก็คือบ้านเดี่ยวน้องออมที่ไทยหนึ่งหลังหนึ่งบ้านนะคะ ขอพักกายพักใจชาร์จพลังนะ แต่รู้สึกน้องออมยังมีอีกบ้านอีกมีอีกนะ บ้านเดี่ยวน้องออมที่ไทยอ่ะนะคะ แล้วก็ทางออมสแกรนแฟมิลี่เดี๋ยวจะเข้ามาสานต่อคอยอัปเดตนู่นนี่นั่นให้นะ แล้ววันนี้มีหลากหลายเรื่องนะในขณะเดียวกันจำกันได้ไหมที่เอทำไปคลิปหนึ่งมันจะมีเขาเรียกว่าเป็น Protect ออมกรอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง Account ที่เพิ่งจัดตั้งขึ้นมาเลย เพื่อการปกป้องนะคะ ชื่อเสียงต่างๆของน้องออมด้วยนะ วันนี้ได้ออกนะ จะเรียกว่าประกาศไหมก็ไม่ได้ออกมาเป็นทางการอย่างนั้น แต่ก็เขียนไว้ยาวเหมือนกันนะ มาดูกันหน่อยมาว่า Protect ออมกรนะคะเขาวันนี้เขามาอัปเดตอะไร มาอัปเดตพร้อมกันกับ A เลยนะ เขาบอกว่าข้อแรกค่ะ ขอให้มีส่วนร่วมนะคะในเชิง positive บนโซเชียลมีเดียเพื่อเป็นการนะคะ boost นะคะ boost influence ของน้องออม ก็คือความมีอำนาจอิทธิพลอะไรของน้องออม คือให้ทุกคนแบบได้รู้จักน้องออมมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะ เขาบอกว่าขอให้มีส่วนร่วมกับเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับน้องออม บนแพลตฟอร์มต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น IG X Facebook และเวปัว กดไลค์ได้ แสดงความคิดเห็นได้ แล้วก็แชร์โพสต์ได้ช่วยๆกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อหาจากสื่อหรือว่าเนื้อหาจากแบรนด์ที่น้องออมได้เป็นพรีเซนเตอร์ เน้นเป็นพิเศษที่การปรากฏตัวอย่างเป็นทางการนะ แล้วก็พวกบรรดาแคมเปญต่างๆ รวมถึงโปรเจกต์การแสดงของน้องออมด้วย การใช้แฮชแท็กที่เกี่ยวข้องจะช่วยเปิดการมองเห็นและเพิ่มการมองเห็น และเป็นการเพิ่มพลังการเทรนให้กับน้องออมได้ด้วยนะคะ อย่าลืมแฮชแท็กนะ เขาบอกเหตุใดจึงมีความสำคัญ เขาบอกว่าตัวชี้วัดในการมีส่วนร่วมไม่ว่าจะเป็นยอดไลค์ความคิดเห็นเหล่านี้จะเป็นตัวชี้วัดที่สำคัญนะคะ ในการที่แบรนด์ระดับ high-end และผู้ผลิตสื่อจะใช้ในการประเมินมูลค่าเชิงพาณิชย์ของศิลปินนะคะ เขาบอกว่าควรรักษา feeling tone นะคะให้เป็นในโทนในการ support เชิงบวกเอาไว้เสมอ เพื่อช่วยส่งเสริมวัฒนธรรมแฟนคลับที่ดีก็คือให้เป็น วัฒนธรรมการเป็นแฟนคลับที่แบบสุขภาพดีอ่ะนะ มาถึงข้อ 2 ค่ะ เขาบอกว่าขอให้ช่วยสนับสนุนงานของน้องออมอย่างเข้มแข็ง อย่างแข็งขันเข้มแข็งนะ เพื่อเป็นการเพิ่มการรับรู้ในทางการตลาด นะ ก็ให้ร่วมรับชมแล้วก็โปรโมทซีรีส์ที่น้องออมแสดง รวมถึงแสดงความคิดเห็นในเชิงบวก เข้าร่วมการสนทนาบนแพลตฟอร์มสตรีมมิ่ง โดยเน้นไปที่ทักษะการแสดง และการแสดงตัวละครที่เป็นเอกลักษณ์ของน้องออม การวิเคราะห์อย่างรอบคอบ รวมทั้งภาพ แล้วก็ GIF ป่ะ GIF นะคะ ที่คุณภาพสูง จะสามารถช่วยดึงดูดแฟนละครใหม่ๆ และอาจเปลี่ยนเนี่ยแฟนละครใหม่ๆ ให้กลายเป็นแฟนตัวยงของน้องออมได้ด้วย รวมถึงช่วยการซื้อผลิตภัณฑ์ที่น้องออมได้เป็นพรีเซนเตอร์ นะคะ ไม่ว่าจะเป็นนิตยสารนะ หรือว่าผลิตภัณฑ์ที่น้องออมเป็นพรีเซนเตอร์ เพื่อเป็นการแสดงให้เห็นถึงอิทธิพลของน้องออมในทางด้าน marketing นะคะ และยังเป็นการตอบสนองของผู้บริโภคอย่างต่อเนื่อง จะเป็นการเพิ่มโอกาสที่น้องออมจะได้บทบาทนะคะ ที่น้องออมจะได้แบบว่า จะได้มีบทบาทแบบ high profile อะนะ แล้วก็โดดเด่นออกมานะ ถัดมาค่ะ ข้อ 3 นะ ให้ช่วยกันเข้าร่วมกิจกรรมแฟนคลับ เพื่อเป็นการแสดงถึงความสามัคคีและการ สนับสนุนน้องด้วย นะ เขาบอกว่าช่วยมีส่วนร่วมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมแฟนคลับที่จัดขึ้นนะ รวมถึงการ support ไม่ว่าจะเป็นยกตัวอย่างเช่นโปรเจกต์วันเกิด การสนับสนุนกำแพงดอกไม้เงิน หรือกิจกรรมการกุศล การสนับสนุนแฟนคลับที่มีการประสานงานกันอย่างดี จะช่วยเพิ่มชื่อเสียงของน้องออมในอุตสาหกรรมได้ แล้วก็เป็นการส่งสัญญาณไปยังผู้ผลิตแบรนด์ต่างๆ ว่าน้องออมมีฐานแฟนคลับที่มั่นคง มีส่วนร่วมแล้วก็มี power มีอิทธิพลนะคะ เป็นการเพิ่ม EMV หรือว่า ย่อมาจาก Earn Media Value นะคะ มูลค่าทางการตลาดนะคะ ซึ่งถือเป็นรูปแบบการรับรองที่มีประสิทธิภาพ ก็คือเขามีกิจกรรมอะไรอ่ะ ก็ช่วยๆกันไปเข้าร่วมนะคะ ข้อ 4 นะ ช่วยการต่อต้านข้อมูลที่ผิดพลาด และเป็นการปกป้องภาพลักษณ์ของน้องออมด้วย ข่าวลือเชิงลบ อาจส่งผลต่อสุขภาพจิต และความก้าวหน้าในอาชีพของน้องออมได้ วิธีการช่วยเหลือในข้อนี้ก็มีดังนี้ค่ะ นะ อย่าเผยแพร่ข่าวลือที่ยังไม่ได้รับการยืนยัน หรือว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่พบเห็นข้อมูลที่เป็นการหมิ่นประมาทหรือว่าเป็นเท็จ โปรดรายงานไปยังแฟนคลับ หรือช่องทางการอย่างเป็นทางการ และพิจารณาเข้าร่วมแถลงการร่วมหรือว่าแคมเปญต่อต้านการใส่ร้ายด้วย รวมถึงการสนับสนุนโครงการริเริ่มนะคะ โดย Account Protect ออมกรเนี้ยนะคะ จะเป็นการสร้างการรับรู้และระดมการสนับสนุนให้กว้างขวางยิ่งขึ้น ขอให้นะคะแสดงท่าทีหรือพูดกล่าวออกมาด้วยท่าทีใจเย็น สุภาพและเป็นบวก เพื่อสะท้อนถึงชุมชนแฟนคลับที่เป็นผู้ใหญ่และมีความรับผิดชอบ ของแฟนคลับน้องออมจะออกแนววัยรุ่นนะเนอะวัยรุ่นประมาณนี้ก็ ค่อนข้างใจร้อนบางทีก็จะใช้คำที่แบบค่อนข้างแรงก็ตามเด็กรุ่นใหม่ถามว่าบ้านพี่หลิงมีไหมก็มีเหมือนกันไม่แยกอะค่ะนะคนเรามันรักแล้วพอเรารักเมนเราแล้วเมนเราโดนแบบว่า ใส่ร้ายอะไรพูดอะไรก็ไม่รู้ว่าที่เราแบบไม่ make sense นะเนอะเราเป็นแฟนคลับบางทีมันอดทนอดกลั้นไม่ไหวนะสำหรับบางคนเราก็เลย ว่ากล่าวด้วยวาจาที่แบบว่าค่อนข้างแรงอ่ะเขาบอกว่าซอฟต์ๆลงหน่อยด้วยวาจาที่สุภาพอันนี้ เอสนับสนุนนะ เพราะเขาบอกว่าด้วยท่าทีที่ใจเย็นสุภาพและเป็นบวกเป็นการสะท้อนถึงชุมชนแฟนคลับที่เป็นผู้ใหญ่และมีความรับผิดชอบเอเติมให้อีกนิดนึงแล้วมันจะ ส่งผลไปต่อเมนที่เรารักอ่ะ ประมาณนั้นนะถ้าด้อมอ่ะถ้าบ้านอะไรอย่างเงี้ยแฟนคลับน้องอย่างเงี้ย ใจเย็นสุภาพใจดีอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกเฮ้ยเอ้ยน่ารักดีว่ะบ้านนี้สงสัยเมนเขาก็น่ารักด้วยแน่เลยแต่ถ้าเราแบบกระฟัดกระเฟียดนะ นิดนึงโมโหนิดนึงโมโหอะไรอย่างเงี้ยนะเขาก็จะเฮ้ยด้อมนี้ดูหงุดหงิดว่ะหุดหิดจังเลย ไหนหรือว่าเมนเขาก็ขี้หงุดหงิดอย่างนี้หรือเปล่าเนี่ยไม่เอาดีกว่าดูดุดุอะไรอย่างเงี้ยนะไปดีกว่าคือใจเย็นๆไม่ต้องหงุดหงิดนะให้คิดซะว่ามีคนพูดถึงน้องเราดีกว่าไม่มี นะ อันนี้เป็นข้อที่ค่อนข้างสำคัญนะคุณมันจะตกแฟนใหม่ๆเข้าด้อมได้อ่ะ เราต้องค่อยๆแบบว่าบางคนเขาก็เพิ่งมาตามหรือว่าเขาเพิ่งมาตามแต่เขาก็นึกว่าเขาตามเยอะแล้วแต่จริงๆก็มีที่เยอะกว่าแล้วบางทีบางเรื่องเขาอาจจะตกหล่นไม่รู้เพิ่งมารู้เอก็ไม่รู้หลายเรื่องก็ได้แฟนคลับตัวจริงน้องหลิงน้องออมนี่แหละมาคอยขยายความให้ก็ค่อยๆพูดจาอธิบายกันอะไรอย่างเงี้ยนะจะเป็นบรรยากาศที่แบบว่ามึนซื่นมึนซื่นอะไรม่วนซื่นวันนั้นมีคนสอนเอม่วนซื่นเอม่วนซื่นใช่ไหม นะอ่ะมาต่อกันนะเขาบอกว่า ไหนมาถึงข้อ5นะ เขาเขียนยาวนะเขาบอกว่าข้อ5การเข้าร่วมกิจกรรมการกุศลและกิจกรรมเพื่อสังคมเชิงบวกเป็นการเสริมสร้างภาพลักษณ์ต่อสาธารณะ ข้อนี้มีหน้าคุณก็เห็นตั้งแต่จีนหรือว่าไทยก็ตามไม่ว่าจะเป็นโปรเจกต์บริจาคเลือดนะคะทางบ้านน้องหลิงน้องออมนับถือใจเลยนะรวมถึงทางเมืองจีนก็แบบว่ามีกิจกรรมการกุศลไม่ว่าจะสร้างห้องสมุดสาธารณะ นะคะทางบ้านพี่หลิงบ้านน้องออมทำหมดแล้วก็คอยอย่างบ้านน้องออมอย่างเงี้ยจำกันได้ป่ะที่รับเลี้ยง หมีอ่ะใช่ไหม น้องออมอ่ะเป็นลูกบุญธรรมน้องออมอันนั้นน่ะหมีอ่ะ1 ปีอะไรอย่างเงี้ยกิจกรรมการกุศลนะมันดีหมดแหละมันเสริมสร้างภาพลักษณ์จริงๆนะแล้วมันก็ คือการทำความดีมันก็ย่อมได้รับผลดีอยู่แล้วแหละนะไม่ว่าทางตรงทางอ้อมแล้วแต่ที่เห็นแน่ๆก็คือภาพลักษณ์มันดูดีอ่ะ นะดูเป็นคนใจดีใจกว้างแล้วก็ จิตกุศลนะคุณเข้าใจปะ นะแล้วเขาก็บอกว่าช่วยเข้าร่วมหรือสนับสนุนโครงการการกุศลที่นำโดยแฟนๆจัดขึ้นในนามของน้องออมและช่วยกันเผยแพร่ข่าวอย่างนี้ออกไปนะคะยิ่งชื่อของน้องออมมีคุณค่าทางสังคมมากเท่าไหร่น้องออมก็จะได้รับความสนใจและความปรารถนาดีจากแบรนด์ชั้นนำและสื่อกระแสหลักมากขึ้นเท่านั้นอันนี้เห็นด้วยค่ะก็เห็นด้วยทุกข้อแหละนะเขาบอกที่สำคัญที่สุดคือต้องรักษาความคิดที่มีเหตุผลและสนับสนุนอยู่เสมอให้เน้นที่การส่งเสริมความพยายามและการเติบโตของน้องออมนะให้น้องออมรู้สึกถึงความเข้มแข็งและความรักจากแฟนๆของน้องออมขณะเดียวกันก็ช่วยสร้างสภาพแวดล้อมที่ดีต่อสุขภาพและส่งเสริมกำลังใจเพื่อให้น้องออมเติบโตต่อไปได้ปรบมือค่ะเรียกได้ว่าเอ้ยคือเข้าใจป่ะเนี่ยคือลักษณะของแฟนๆ inter fan โดยเฉพาะชาวจีนเลยเขาจะชอบเขียนอธิบายว่าทำไมต้องทำอย่างนี้ล่ะมันมีเหตุผลยังไงแล้วถ้าเธอทำอย่างนี้แล้วเธอจะได้รับผลดียังไงอะไรอย่างเงี้ยจะได้เข้าใจแล้วก็มีแรงในการแบบว่าสนับสนุนไงบางทีเราขอให้เขาสนับสนุนช่วยแชร์ช่วยไลค์ช่วยโพสต์อะไรอย่างเงี้ยแต่เราไม่ได้บอกว่าเฮ้ยมันส่งผลทำให้น้องนะดีขึ้นยังไงนะแบรนด์ชั้นนำจะสนใจน้องยังไงอะไรอย่างเงี้ยบางทีคนทำมันก็ขี้เกียจทำแต่พอคุณมาบอกว่าเฮ้ยถ้าทำอย่างนี้แล้วเดี๋ยวมันจะช่วยดันน้องให้ได้รับโน่นรับนี่รับนั่นอ๋อเขาบอกอ๋อทำอย่างนี้แล้วมันดีกับน้องออมอย่างนั้นอ่ะทำเนี่ยมันเลยต้องอธิบายกันยาวหน่อยนับถือนะคะวิธีการทำอย่างนี้เนี่ยทางคนไทยไม่ว่าจะทำงานทำการอะไรเนี่ยสามารถเอาไปปรับใช้ได้นะในการจะโน้มน้าวคนนะคะหรือว่าลูกน้องเราหรือว่าจะโน้มน้าวใจคนอะไรอย่างเงี้ยเราต้องบอกถึงประโยชน์ที่จะได้รับอะทั้งตัวเขาแล้วก็ตัวเมนที่เขารักแล้วพอเขา คล้ายๆว่าโน้มน้าวเหตุผลทำให้เขาเห็นถึงข้อดีของการที่เธอคิดดีทำดีต่อเมนเธออย่างนี้นะแล้วเดี๋ยวเมนเธอมันจะได้ดีอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยก็คือบอกเล่าเหตุผล ที่จะตามมาในการทำดีๆกับน้องหรือว่าคิดดีๆกับน้องอะไรอย่างเงี้ยเขาเข้าใจแล้วเดี๋ยวเขาก็จะถ้าเขาเห็นด้วยเดี๋ยวเขาก็จะทำเองโดยที่เราไม่ต้องไปบังคับให้เขาทำไงคนเราไม่มีใครชอบถูกบังคับแต่ว่าถ้าเราพูดคุยกันด้วยเหตุผลอะไรอย่างเงี้ยเอว่าทุกคนรับฟังนะ ทุกคนรับฟังไม่มากก็น้อยแหละนะอ่ะล่ะก็คลิปนี้คิดเห็นกันยังไงก็มาร่วมคอมเมนต์กันได้เลยที่ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้นะก็ขอให้วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่ดีของทุกท่านนะคะ แล้วเดี๋ยวมาคอยดูคลิปต่อไปว่าจะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรมาคอยติดตามรับชมกันได้เลยค่ะขอบพระคุณที่รับชมค่ะ